มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับนี่ยชาวบเพ,พื่อนสาวคนสวยอยู่นี่ค่ะพอดีว่าผมอยากรู้จักศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเดินจำช่วคราวแค่น้อยนะครับคุณเพื่นคนสวยพอจะให้ข้อมูลผมได้หรือเปล่าครับยินดีค่ะตามมาเลยนะคะงั้นเพชรสุดหลออด่อนนนนลขอไปด้วยคนนะครับติดตามนเพจมาตั้งนานละขอไปด้วยคนดีกว่าแค่น่าก็ดีจริงติงางตามไปซะแล้ว นำเสนอผลการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อยสังกัดเรือนจำจังหวัดพิศบุรณ์ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อยตั้งอยู่เลขที่28 5หมู่10ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดพิศบุรณ์มีพื้นที่237ไร่3งาน10ตารางวาเป็นเรือนจำชั่วคราวที่ควบคุมดูแลผู้ต้องขังหญิงแห่งเดียวและแห่งแรกของกรมราชทัณฑ์บริหารงานโดยนางละองอยู่ยั่งยืนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพิศบุรณ์มีภารกิจในการควบคุมและพั คณะพื้ตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยสําหรับผู้ต้องขังหญิงซึ่งรับย้ายมาจากเรือนจําและทันทสถานตัวประเทศเป็นหนึ่งใน5เรือจำนจานําร่องโครงการกําลังใจในพระดรําริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพรชารากิติยาภาในการน้อมนําประชาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในเรือนจําดาเนินการอบรมผู้ต้องขังไปแล้วทั้งที่สิ้น14รุ่นมีผู้ผ่านการอบรมห1 7 7รคนอยู่ระหว่างการอบรมผู้ต้องขังรุ่นที่15 ผููเขับรับการอบรมจำนวน162คนหลักสูตรการอบรมมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เมื่อปีพุทธศักราช2561สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพาระชรกิติยาภานาเรนทิลาเทพพยวดีกมลหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวชาราราชธิดาได้ประทานแนวทางให้เรือนจำช่วคราวแค่น้อยพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเก,กษตรเพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ตามแนวทางประชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่และเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน โดยทรงเปิดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเมื่อวันที่6ตุลาคมพุทธศักราช2564ทรงประธานแนวทางในการพัฒนางานแก่เรือนจำช่วคราวแค่น้อยควรมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้ได้รับการรับรอง และแสดงเครื่องหมายการรับรองเพื่อสร้างการยอมรับสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เข้ามาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นับเป็นพระมหาการุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเสด็จติดต,ตามการดำเนินง,งานงโครงการกำลังใจเรือนจำชั่วคราวแค่น้อยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อยประกอบไปด้วยสโซน โซนที่หนึ่งโซนบริการประชาชนร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มครัวชนชมเป็นการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านการประกอบอาหารและชงเครื่องดื่มสร้างโอกาสผู้ต้องขังได้ปฏิบัติงานจริงโดยนำวัตถุดิบบางส่วนจากผลผลิตฐานการเรียนรู้ซึ่งเป็นผลผลิตจากการทำเกษตรอินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพมาประกอบอาหารจำหน่ายในราคาย่อมเยาวรสชาติอร่อยจึงทำให้ผู้ใช้บริการถูกใจเป็นอย่างมาก ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แคน้อยฟาร์มเป็นการนำผลผลิตจากการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังมาจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกเช่นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่กระเป๋าผ้าพวงกุญแจผ้าแผ่นรองกันความร้อนตะกร้าไม้ของที่ระลึกผักปลอดสารพิษข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาใบหม่อนอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์น้ำส้มควันไม้และมีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจบูรมาร่วมวางจำหน่ายด้วย บริการนวดแผนไทยซึ่งประกอบไปด้วยบริการนวดตัวนวดผ่อนคลายนวดฝ่าเท้าภายในพื้นที่นวดมีการจัดแบ่งสัดส,ส่วนเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้มารับบริการบริการเสริมสวยสุภาพสตรีตระไครหอมซาลอนให้บริการตัดสระไดหนีบทำสียืดผมและทำเล็บคาแคร์บริการล้างดูดฝุ่นเคลือบแวกรถยนต์รถจักรยานยนต์บริการขึ้นชื่อของแคร์น้อยราคาประหยัดบริการอย่างมืออาชีพ โซนที่2การฝึกวิชาชีพด้านการเกษตรในรูปแบบของหมู่บ้านกำลังใจก้าวฐานการเรียนรู้โดยการนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาประยุกต์ใช้ในการฝึกวิชาชีพให้ผู้ต้องขังหญิงรู้จักการพออยู่พอกินพอประมาณภายใต้เงื่อนไขของคุณธรรมความมีเหตุผลทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยเรียนรู้ผ่านหมู่บ้านกำลังใจซึ่งเป็นการจำลองหมู่บ้านเสมือนจริงให้ผู้ทุงขังได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นมีน้ำใจแบ่งปันถอยที่ถอยอาศัยมีความรับผิดชอบต่อตอนเองและผู้อื่นเรียนรู้การทำเกษตรแบบอินทรีย์สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปร,ปรับใช้ในชีวิตประจำวันทั้งระหว่างต้องโทษและภายหลังพ้นโทษได้ผลผลิตที่ได้จากการฝึกวิชาชีพในแต่ละหมู่บ้านกำลังใจก้าวถานการเรียนรู้จะนำไปจัดจำหน่ายที่ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แคน้อยฟาร์มตลาดประชารัฐ ตลาดนัดมหาวิทยาลัยราชะพัฒน์เพชรบุ์ตลาดทหารพันธ์ดีและจำหน่ายออนไลน์ผ่านเพจเฟซบุ๊กเรือนจำช่วคราวแคน้อยตลอดจนการนำไปช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนโดยในแต่ละเดือนจะมีรายได้จากการฝึกวิชาชีพในศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำช่วคราวแคน้อยทั้งในด้านการให้บริการประชาชนและการฝึกวิชาชีพเกษตรกรรมเดือนละประมาณ3 0 0แสนบาทรายได้ทั้งหมดเพื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำมาเป็นเงินรางวัลปันผลให้กับผู้ต้องขังหญิงทุกคน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำความดีของเขาเหล่านั้นเป็นแหล่งศึกษาดูงานแก่บุคคลทั่วไปหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาจากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการโซนบริการประชาชนโดยการสแกนผ่าน QR code เพื่อลดการสัมผัสเชือ้อโควิด -19 บพบว่าผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจสูงถึง90%อร์เซ์ การกลับมากระทําผิดซ้ําของผู้ต้องขังที่เข้าอบรมศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรียนจำชั่วกคราวแคน้อยจากการติดตามในรอบหนึ่งปีพบว่ามีผู้ต้องขังกลับมากระทําผิดซ้ําเพียง0.2ปเซ มีการติดตามการประกอบอาชีพภายหลังพน้นโทษของผู้ต้องขังประสานงานเครือข่ายให้การช่วยเหลือการมอบคุณประกอบอาชีพแก่ผู้พน้นโทษการติดตามเยี่ยมบ้านของผู้ได้รับทุนประกอบอาชีพเพื่อส่งเสริมในด้านการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังและเป็นการคืนคนดีสู่สังคมอย่างมีประสิทธิภาพผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจศูนย์เรียนรูน้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรียนจำชั่วคราวแคน้อยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสรรค์พัฒนางานตามแนวทางที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภา นเรนที่ลาเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงประทานไว้ทุกคราวที่ทรงเสด็จติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจซึ่งพระองค์ทรงมีพระกรุณาที่คุณเสด็จติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจถึง5ครั้งมัดนี้มีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จและสร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งได้แก่ได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นในโครงการกำลังใจรางวัลที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช2563 เรือนจำโชคราวชคน้อยและเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผชซึ่งเป็นเรือนจำแห่งแรกของประเทศไทยจำนวน4ผลิตภัณฑ์ได้แก่ 1. กระเป๋าผ้า 2. ผลิตภัณฑ์ผักตบชวา 3. ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากเศษผ้า 4. ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากไม้และได้รับการรับรองคุณภาพการบริการตามมาตรฐานอุตสาห,หก,กรรมเอสมอกเอสรายแรกของประเทศไทยจำนวน4มาตรฐานคือ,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 อ นวดแผนไทยล้างรถยนต์ร้านกาแฟและร้านสมสวยเพื่อพัฒนาคุณภาพยกระดับการฝึกวิชาชีพด้านงานบริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรประจำปี2565ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ,บที่2การประกวดนวัตรกรรมในการพัฒนางานราชธรร์ประจำปีงบประมาณ2565ประเภทสื่อประชาสัมพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเรียนจำดีเด่นโครงการกำลังใจในพระดรรมพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรากิติยาภาประจําปีรุมาณ2565รางวัลชนะเลิศด้านนวัตกรรมรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งด้านกฎหมายรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองด้านการฝึกวิชาชีพและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองด้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แหล่งผลิตพืชอินทรีย์จำนวน36ชนิดพืชตั้งแต่ปีพุทธศักราช2553จนถึงปัจจุบันได้รับใบประกาศเกียรติคุณเพื่อแสดงว่าเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นส่วนราชการที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงระยะที่2ประจำปีงบประมาณ2565เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับรางวัลที่3ระดับดีเรือนจำขนาดกลางในการประกวดเรือนจำดีเด่นประจำ ปีงบประมาณ2,565รางวัลที่สูย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรียนจำช่วคราวแครนอยได้รับนับเป็นแรงผลักดันให้พวกเรามุ่งมั่นที่จะร่วมกันพัฒนางานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้มาตรฐานครอบคลุมทุกด้านเกิดผลสมดิลในด้านการบริหารจัดการที่ดีและมีเสถียรภาพอย่างยังย่งยืนตามวิสัยทัศน์ของกรมราชัณฑ์ที่ว่าเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้านการควบคุมและพัฒนาพฤติณิสัยผู้ต้องขังแบบมืออาชีพบุรณาการมาตรฐานและนวัตกรรม นีความสุขม,มากเลยนั่นแหะสิครับขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ